สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับ Channel Fonka พากินอีกแล้วนะคะ Channel นี้มีแต่ของอร่อยค่ะ วันนี้เรามีเมนูไข่ขยี้กุ้งมาฝากเพื่อนๆนะคะ เมนูนี้ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ วัตถุดิบก็ไม่ยุ่งยากด้วยค่ะ กุ้งตัวอวบๆ ไข่นุ่มๆ น่าทานมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าใช้วัตถุดิบอะไรบ้างและมีวิธีทำยังไงค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้นะคะก็คือมีกระเทียมค่ะ ไข่ไก่ และ กุ้งสดค่ะ กุ้งสดล้างและทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ผ่าหลัง และดึงเปลือกกุ้งส่วนหางออกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยนะคะ เริ่มต้นจากลวกกุ้งก่อนค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ นำกุ้งที่เราเตรียมไว้ลงไปลวกได้เลยค่ะ กุ้งเราจะไม่ต้องลวกจนสุกนะคะ ลวกแค่ให้พอสุกก็พอค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องนำไปผัดต่ออีกนะคะ พอลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เราก็นำกุ้งขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆสามารถนำกุ้งที่เราลวกแล้วไปแช่ไว้ในน้ำเย็นได้ค่ะ แช่ในน้ำที่ผสมน้ำแข็งนะคะ สังเกตดูนะคะ เราลวกแค่ความสุกประมาณนี้ก็พอค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมทำไข่ขยี้กันได้เลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันประมาณ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นก็นำกระเทียมสับหยาบๆใส่ลงไป เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะ พอกระเทียมเหลืองแล้วนะคะ เราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้ไข่ไก่เบอร์ 0 นะคะ จำนวน 6 ฟองค่ะ พอใส่ไข่ไก่ไปแล้วนะคะ เราก็จะเจาะไข่แดงให้แตกค่ะ เจาะให้แตกทุกๆใบเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ตอนที่เราทำนี้เรายังใช้ไฟอ่อนอยู่นะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็ใส่กุ้งที่เราลวกไว้ลงไปค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราจะมาปรุงรสกันค่ะ เราปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นเราก็ขยี้ไข่กับกุ้งให้เข้ากันนะคะ แบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นใช้ไฟปานกลางได้เลยค่ะ สังเกตดูนะคะ พอไข่อีกด้านหนึ่งเริ่มสุก เราก็จะกลับค่ะ กลับอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะคะ ให้กุ้งของเราสุกดีค่ะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราลวกกุ้งแค่พอสุกค่ะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ กลิ่นมันหอมมากเลยค่ะ ไข่ขยี้กุ้งนะคะ เราจะใช้น้ำมันในการทำ หรือว่าจะใช้เป็นเนยก็ได้นะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมเนยด้วยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ไข่ขยี้กุ้งของเราค่ะ น่าทานไหมคะ เพื่อนๆลองทำตามกันดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ขอเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ